สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน Export Import Bookmark ใน Chrome นะครับ แล้วก็ User Password ต่างๆใน Chrome ที่เราบันทึกไว้นะครับ ตัวอย่างนะครับ เราเข้า Chrome มาจะเห็นว่ามี Bookmark เยอะนะครับ ดังนั้นสมมุติว่าเราจะไปใช้เครื่องอื่นแล้วเราอยากได้ Bookmark ของเรานะครับ เราก็มา Export Bookmark ที่เครื่องนี้ไปนะครับ วิธีทำก็คือให้เราไปที่จุดสามจุดมุมขวาบนนะครับ แล้วก็เลือก Bookmark แล้วก็ตัวจัดการ Bookmark นะครับ อาจจะมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ให้เราไปที่จุดสามจุดตรงตรงจัดระเบียบเนี่ยนะครับ กดปุ๊บมันจะมีบอกว่าให้นำเข้า Bookmark ส่งออก Bookmark นะครับ ให้เราเลือกส่งออก Bookmark แล้วก็ให้เราเลือกที่ Save นะครับ เดี๋ยวผมไว้หน้า Desktop นะครับ ก็ Save เท่านี้ Bookmark ทั้งหมดนะครับ ก็จะออกไปหมดแล้วนะครับ คราวนี้เราอยากส่งออก User Password ที่เคย add ไว้ใน Chrome ด้วยนะครับ ก็ให้เรามาที่จุดสามจุดข้างบนนะครับ แล้วก็เลือกตั้งค่า แล้วก็มาที่ป้อนอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือจัดการรหัสผ่านนะครับ จะเห็นว่าข้างล่างนี้จะมีเว็บไซต์แล้วก็ user password ที่เรา add ไว้เยอะนะครับ เราอยากจะส่งออกไปแล้วก็กดที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกส่งออกรหัสผ่านนะครับ อ่า มันก็จะถามว่าส่งออกรหัสผ่านคนที่ดูไฟล์ที่ส่งออกได้จะเห็นรหัสผ่านของคุณจะตกลงไหมแล้วก็ส่งออกรหัสผ่านเลยนะครับ แล้วก็เลือกที่ save ผมเลือกเป็น Desktop นะครับ แล้วก็ save ไป คราวนี้จะเห็นว่าที่ Desktop ของเรามีไฟล์ที่เราส่งออก User Password ไปหมดแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะมาดูวิธีการ Import เข้ามานะครับ พอเราเปิดโคมเข้ามาปุ๊บ เราก็คลิกที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็เลือก Bookmark แล้วก็ตัวจัดการ Bookmark เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ก็ให้เราเลือกจุดสามจุดตรงนี้นะครับ ตรงจัดระเบียบ แล้วก็เขียนว่านำเข้า Bookmark นะครับ อ่า มันก็จะให้เราไปเลือกไฟล์ของเรานะครับ ที่เรา Export ไปรอบนั้นนะครับ ผมเอาไว้ที่ Desktop จะเป็นชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากด Open นะครับ เสร็จแล้วมันจะมี ตัวนำเข้านะครับ ซึ่งของเราจะอยู่ตรงนี้จะเป็นนำเข้าแถบ bookmark เนี่ยก็จะเป็น bookmark ที่เรา add ออกไปเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมาหมดเลยนะครับ คราวนี้วิธี import user password นะครับ ก็คือให้เราเข้า สาม จุดเหมือนกัน แล้วก็เลือกตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ป้อนอัตโนมัติเหมือนเดิม แล้วก็เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน แล้วก็มาที่จุด สาม จุดตรงนี้นะครับ กดไปที่จุด สาม จุดจะเห็นว่ามันมีแต่คำว่าส่งออกรหัสผ่านนะครับ ยังไม่มี import หรือว่านำเข้ารหัสผ่านนะครับ ดังนั้นให้เราไปแก้ตรง ชื่อ ยู อาร์ แอล นี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น จาก setting นะครับ เปลี่ยนเป็น flag นะครับ เป็น flag F L A G S นะครับ อ่า flag ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด enter ไป อ่า มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดเลือก พิมพ์คำว่า password ในช่องค้นหานะครับ password อาจจะเห็นว่ามี password import โผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก disable หรือให้มันเป็น default อะไรก็เปลี่ยนให้เป็น enable นะครับ เลือก enable ครั้งหนึ่ง อ่า เสร็จแล้วมันจะบอกว่าให้ rerun ไหมก็คือโหลดใหม่ไหมนะครับ แล้วก็กด rerun ครั้งหนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้มันเป็น enable แล้วนะครับ import ให้เรากด จุดสามจุดเหมือนเดิม แล้วก็เลือกตั้งค่าใหม่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ป้อนอัตโนมัติ แล้วก็เครื่องมือจัดการรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ไปคลิกดูที่จุดสามจุดใหม่อีกรอบนึงนะครับ คราวนี้จะเห็นว่าจะมีคำว่านำเข้ารหัสผ่านแล้วนะครับ แล้วก็กดเลือกนำเข้ารหัสผ่านนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าให้เลือกไฟล์ แล้วก็กดเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ Desktop อ่า ก็คือไฟล์ที่ผมเคยเซตรหัสผ่านไว้ เอ้ย เซฟรหัสผ่านไว้นะครับ Export ไว้ ก็กดคีย์รหัสผ่านแล้วก็ Open ท่านี้ก็ปล่อยให้ระบบของมันทำการ อ่า import รหัสผ่านเข้ามานะครับ พอมัน import เสร็จปุ๊บเนี่ย รหัสผ่านต่างๆก็จะขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จในการโอนย้าย bookmark แล้วก็รหัสผ่านที่ จากอีกเครื่องหนึ่งไปเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการ ใช้ Google Chrome นะครับ วันนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะทำกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ